ใครอยากไปทริปดูวาฬบรูด้าแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปลงเรือที่ไหนดี วันนี้ชิลไปไหนสรุปให้แล้วครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนครับว่าวาฬบรูด้าอยู่ที่ไหน วาฬบรูด้าเนี่ยจะอยู่ทั้งในทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยเลยครับ แต่บริเวณที่พบบ่อยมากๆเกือบตลอดทั้งปี ก็คืออ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันตกครับ ได้แก่สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และเพชรบุรี ในระยะ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรจากชายฝั่งครับ จุดลงเรือของทัวร์ชมวาฬบรูด้าก็จะมีอยู่ สี่ จุดหลักๆ คือที่จังหวัดสมุทรสาคร หนึ่ง จุด อยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ หรือที่เรียกติดปากกันว่าบางขุนเทียนนั่นแหละครับ และที่จังหวัดเพชรบุรี สาม จุดได้แก่ ที่ตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลม ที่ท่าเรือแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลม และที่หาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองครับ จุดที่หนึ่ง ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครหรือบางขุนเทียน ก็จะมีทัวร์ชมวาฬบรูด้าอยู่หลายเจ้าครับ เช่น เจ เค ซี Site Tour ของร้านเจ๋งครัวชายทะเล ทัวร์ของร้านครัวบ้านประมง และทัวร์ของกลุ่ม Wow Watching Group ครับ จุดที่สอง ที่ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ทัวร์ชมวาฬบรูด้าของโซนนี้ก็จะมีเรือลุงจำรูน เรือลุงเล็กที่ร้านริมทะเลบางตะบูน และทัวร์ของร้านบางตะบูนเบย์ครับ จุดที่สาม ที่ท่าเรือแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี จุดนี้จะเป็นทัวร์ของชมรมวาฬบรูด้าแหลมผักเบี้ยครับ และจุดที่สี่ อยู่ที่หาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ เป็นทัวร์ของเทศบาลหาดเจ้าสำราญ ใช้ชื่อ Facebook Page ว่าชมวาฬทานปูหาดเจ้าสำราญครับ ถ้าถามว่าเดือนไหนที่มีการพบเห็นฝูงวาฬบรูด้าบ่อยที่สุด ก็ต้องบอกว่าช่วงฤดูฝนครับ เพราะเป็นช่วงที่มีปลากระตักและกุ้งเคย ซึ่งเป็นอาหารของวาฬบรูด้าอุดมสมบูรณ์ที่สุด แต่การออกเรือในหน้าฝนอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นพอหมดฤดูฝนก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวช่วงตุลาคมถึงธันวาคมครับ ช่วงนี้แหละครับที่เหมาะแก่การนั่งเรือออกไปชมวาฬบรูด้าที่สุดครับ และนี่ก็คือ สี่ จุดลงเรือไปดูวาฬบรูด้าที่ชิลไปไหนสรุปมาให้ครับ ใครอยากจองทริปไปดูวาฬบรูด้าแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ถูก หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์มาคุยกับทีมงานชิลไปไหนได้เลยครับ ที่ ไลน์ แอดชิลไปไหน ทุกเรื่องเที่ยวเรามีคำตอบ